รอบรู้สู้โรควันนี้จะพาท่านมาคุยเรื่องคุมเบาหวานได้และอาจจะเลิกเป็นเบาหวานได้ในที่สุด ถ้าเราปรับพฤติกรรมเจ็ดอย่างเนี่ยนะ ให้ดีเนี่ยนะ มันจะทำให้การมีน้ำตาลในเลือด มีน้อย แล้วไม่มีมากเกินไปในเวลาหนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะทำให้น้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดถูกพาเข้าเซลล์อย่างรวดเร็วด้วย อินซูลินที่ไม่เซลล์เราไม่ดื้อต่ออินซูลินข้อที่หนึ่งขอให้มีข้าวกล้องหรือโฮลวีตตลอดนะฮะทุกมื้อเลยเพราะว่ามันเป็น แป้งที่ย่อยช้าๆแล้วเข้าสู่กระแสเลือดช้าๆนอกจากกินข้าวกล้องหรือโฮลวีตขนมปังแล้วต้องกินช้าๆ แล้วอย่ากินเยอะด้วย อันที่สอง เพิ่มโปรตีนในทุกมื้อการกินเนื้อสัตว์ในแต่ละมื้อหรือกินไข่แล้วกันไข่นี่มีแป้งเป็นศูนย์นะแต่มีไขมันสูงมากเป็นไขมันดีเลยนะโอเมก้าสามมันทำให้อยู่ท้องนาน ที่สาม การออกกำลังกายสัปดาห์ละห้าครั้งคือเดินเร็วหรือวิ่งก็ได้หรือว่ายน้ำอะไรก็ได้สักวันละสามสิบนาทีถ้าได้ทุกวันสุดยอดเลยแต่อย่างน้อยห้าวันต้องทำให้ได้เพื่อที่จะได้ให้ร่างกายนี่มันมีการเผาผลาญสามแล้วนะอันที่สี่ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงทุกวันโดยเฉพาะนอน ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ตีสองนี่จำเป็นที่สุดมันจะปรับให้ฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนออกมาแล้วก็จะเผาผลาญดีขึ้น อันที่ห้า จะต้องลดอาหารประเภทหวานประเภทมันประเภทเค็มและประเภททอดแล้วของแปรรูปทั้งหลายต้องลดให้มากกินให้ น้อย อันที่หก อันนี้ก็สำคัญมากคือทุกมื้อที่เรากินอาหารเนี่ย ขอให้มีผลไม้ไม่หวานสักอย่างหนึ่ง ทุกมื้อต้องมีผลไม้ไม่หวานแล้วกันทุกมื้อเช้ากับวันเย็นนะ ข้อสุดท้ายคือดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำให้เพียงพอนี่มันจะทำให้การไหลเวียนของเลือด มีทุกวันทุกวันทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเนี่ยมีน้ำเลือดที่จะไหลเวียนมันจะได้พาเอาสารต่างๆเนี่ย เอาไปใช้เข้าสู่เซลล์ออกสู่เซลล์ทำให้กระบวนการขับเคลื่อนสารต่างๆในร่างกายเราเป็นไปตามปกติและไม่ค้างค้างอยู่ในกระแสเลือดนาน ทั้งเจ็ดข้อนี้ถ้าทำได้ ท่านดื้ออินซูลินน้อยลงเบาหวานดีขึ้นและอาจจะเลิกกินยาได้กินข้าวกล้องโฮลวีตแต่กินช้าๆนะกินโปรตีนทุกมื้อ ไข่และเนื้อนะอิ่มนานนะออกกำลังกายสามสิบนาทีห้าวันพักผ่อนให้เพียงพอแปดชั่วโมงไม่กินหวานมันเค็มไม่แปรรูปผลไม้ไม่หวานทุกมื้อดื่มน้ำให้เพียงพอ ห้าม ดื่มเหล้าสูบบุหรี่แล้วห้ามอดอาหาร ต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อแต่อย่ากินจนอิ่มตึกเอาว่า กินเกือบอิ่มแล้วก็หยุดก็จะทำให้ท่านเนี่ย สามารถ คุมเบาหวานได้และอาจจะเลิกเป็นเบาหวานได้ในที่สุดรวมทั้ง เบาหวานชนิดที่หนึ่งที่ต้องฉีดอินซูลินด้วยนะครับถ้าท่านไม่เป็น ท่านก็ทำตามนี้ด้วยท่านก็จะไม่เป็นเบาหวานตลอดชีวิต ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยไม่เป็นโรคเบาหวานกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด